สนับสนุนโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
S360 เคล็ดลับความ S ของปรางและน้ำตาล โซฟแฮร์ผมดูหนาช่วยลดผมขาดหลุดร่วง Soap Skin Complete Anti Acne Spot Gel เจลแต้มสิวที่ทำร้ายสิวแต่ไม่ทำร้ายผิว ไม่มีกรดซาลิซิลิก ไม่มีสเตียรอยด์ไม่แสบผิว ผิวไม่ลอก
Lamb shank คือขาแกะจุ่มกับซอสไวน์เอาเลยไหมดีมาก นี่แกะโอ้โหดีอ่ะ สวยมากเลยสวยกว่าที่เราไปเมื่อวานเยอะเลยเนาะเขาแต่งตัวเหมือนอากาศ 25 องศาเลยอะค่ะ เราคือเต็มยศมาก
โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์เป็นสถาบันชั้นนำของเอเชีย ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคไตอย่างครบวงจร ตลอดจนมีการวิจัยและพัฒนาการป้องกันการเกิดโรคไตเรื้อรังของคนไทยอย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่แสวงผลกำไร
โรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์นะครับ สามารถที่จะช่วยผู้ป่วยได้อย่างที่เราอยากจะช่วย นะครับ โดยที่ผู้ป่วยเองเนี่ยไม่ต้องเดือดร้อนในเรื่องของ ค่ารักษาพยาบาลหรือการดูแลต่างๆ มากเท่ากับเอกชนครับ
เราสามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างทั่วถึงเป็นกันเอง เรามุ่งหวังเพื่อที่จะให้เป็นโรงพยาบาลที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน ไทยเบฟพัฒนาด้านสาธารณสุขเพื่อสุขภาวะที่ดีของทุกคนอย่างยั่งยืน
เอาละค่ะคุณผู้ชม อย่างที่เอิงบอกไปนะคะว่าก่อนที่เราจะเข้า London ขอเก็บตกร้านเด็ดที่เรียกได้ว่าห้ามพลาดของ Edinburgh กันอีก 2 ร้านค่ะ แต่ละร้านจะเด็ดขนาดไหนไปกันเลยค่ะ วันนี้เราพามากินร้านนี้นะคะ ร้านดังของที่นี่ Mash Bar คุณกว้างอยากกินสิ่งนี้ มันคืออะไรคุณกว้าง
ช้าง
Lamb shank คือขาแกะจุ่มกับซอสไวน์ส่วนอันนี้เป็น beef shoulder เป็นเนื้อกินกับ mashed potato ร้านนี้ดังมากต้องจองมาก่อนนะคะ ส่วนอันนี้เป็นของเอิงนะคะ ของเอิงเป็นสลัด house salad แล้วก็อันนี้เป็น Scotch egg Scotch egg ก็คือมีไข่ แล้วอันนี้เป็น black pudding อยู่ข้างนอก น่ากินมาก เอาเลยไหมดีมาก นี่แกะโอ้โหดีอ่ะ อร่อยมาก ของหวานมาแล้วนะคะ sticky pudding กับอันนี้เป็นบราวนี่กับไอศครีมวานิลา อร่อยค่ะ
มันยังร้อนอยู่
หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วเอิงจะพาคุณผู้ชมมาเดินย่อยอาหารกันก่อนค่ะ ที่นี่ถือว่าเป็นสวนสาธารณะที่คนในเมืองนี้นะคะ เขาจะมาพักผ่อนกัน บางคนออกมาวิ่งจ็อกกิ้ง บางคนมาปิกนิก เพราะว่าบรรยากาศต้องบอกว่าดีมากๆ ชิลมากๆ แล้วก็สวยมากทีเดียวค่ะ นี่เขาใส่ขาสั้นมาวิ่งเหมือนอากาศ 25 องศาเลยนะคะ สวยมากเลยอยู่หลังพระราชวังโฮลีรูดสวยกว่าที่เราไปเมื่อวานเยอะเลยเนาะคุณกว้าง เมื่อวานเหมือนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็แบบขยะเยอะอะค่ะ แต่ที่เนี่ยสวยเลย เหมือนสวนลุมบ้านเราเนาะเขาแต่งตัวเหมือนอากาศ 25 องศาเลยอะค่ะ แล้วดูเราสิคะ เต็มยศเลยค่ะ
ข้างในด้วยนะ
ข้างในใส่อย่างนี้เด็กเราคือเต็มยศมาก เรามาซ้ำค่ะ นั่งโต๊ะเดิมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาแล้วค่ะ อันนี้มันตาชอบมาก halloumi cheese stick มันจะเป็นชีสชนิดหนึ่งแล้วก็กินกับ dip ที่ทำมาจากพริกนะคะ รสชาติจะเผ็ดๆนิดๆ แล้วก็หวานหน่อยๆ ชีสหอมมาก มีกลิ่นออกมา มันยังไงสิ
อร่อยมากที่สุดนะคะ
มันตากินคนเดียวหมดเลยนะคะ รอบที่แล้ว รอบนี้เอิงก็เลยต้องกินบ้าง มาแล้ว วันนี้เราสั่งจานใหญ่เลยนะคะ หลังจากประสบการณ์คราวที่แล้วไม่ค่อยอิ่ม นี่ก็เป็น side ของเรา 4 อัน บรอกโคลี butterscotch chips แล้วก็ garlic bread
อันนี้คือ boneless 4 ชิ้น และอันนี้ก็เป็น butterfly
boneless 4ชิ้น butterfly ที่อก อันนี้คุณกว้างกินเหมือนเดิมเป็น pita คราวที่แล้วเขาไม่มีชีสให้ อันนี้เป็นชีสแบบของเขา น่ากินเชียว แล้วก็กินกับถั่วลันเตานะคะ แล้วก็chili jam ลุย ตะลุยกินกันเสร็จแล้วได้เวลาเดินทางเข้า London แล้วค่ะ ต้องบอกนะคะว่าพอถึง London ปุ๊บ ก็หาของกินปั๊บเลยทีเดียว ประเดิมร้านแรกกันร้านนี้ค่ะ ชื่อว่าร้านซาบอซาบอเป็นร้านอาหารสเปนนะคะ แล้วก็ได้มิชลิน 1 ดาวด้วย เตือนไว้นิดนึงค่ะ ว่าใครที่อยากจะมาทานต้องจัดสรรเวลาให้ดีนะคะ เพราะว่าร้านนี้เขาไม่รับจอง walk in only เท่านั้นค่ะ first come first serve เพราะฉะนั้นเรื่องกินเราต้องไม่พลาด เอิงกะเวลามาก่อนที่ร้านจะเปิดประมาณสัก 15 นาทีนะคะ เพราะว่าต้องมาต่อคิวก่อน และถ้าเกิดสมมติว่าเรามาเร็วเราจะได้โต๊ะแน่นอนสบอ1ดาวอาหารสเปนจะอร่อยขนาดไหนไปชิมกันเลยค่ะ นี่เป็นเมนู special menu ที่เขาจะเขียนไว้ แล้วเขาจะเขียนไว้ตรงนี้เลยว่าเราสั่งอะไรบ้างเราสั่งไปเยอะมาก มาแล้ว ว้าวข้างในเป็นไก่ น่ากินมาก ส่วนอันนี้เป็น beef ค่ะ เวลาตักเขาให้ตัก deep ๆนะคะ ลึกๆเพราะข้างล่างเป็น bone marrow ข้างบนเป็นเนื้อ อันนี้เป็นไข่ดาวนะคะ ข้างล่างเป็นกุ้งฝอยกุ้งเล็กทอด หมึกดำค่ะ แต่มันมีปลาหมึกอยู่ข้างใต้ จะดูเลอะๆหน่อยแต่ว่าอร่อยมากเลยรสชาติดีมาก ข้าวก็ดีปลาหมึกก็ดีโอ้โหดีไปหมด มาแล้วค่ะ ปลาของเราดูดีมาก เขาให้กินจากหางนะคะ แล้วก็ขึ้นมาที่หัว กินกลางตลอดตัว อันนี้เป็นช็อกโกแลต 3 อย่างนะคะ โดนัทเป็น dark milk แล้วก็ white ส่วนนี้เป็นสตรอเบอรี่ทาร์ต วันนี้ก็เป็น Museum Day นะคะที่ London museum หรือว่าพิพิธภัณฑ์ที่แรกที่พามาก็คือ V&A Museum เขาก็จะมีแบบหลายยุคค่ะของหลากหลายประเทศนะคะ ของไทยก็มี อันนี้คือของศาสนาคริสต์นะคะ สำหรับใครที่มา London แล้วก็ชอบของเก่าชอบประวัติศาสตร์ แนะนำให้มาที่นี่นะคะ V&A Museum เป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับด้านมัณฑนศิลป์และการออกแบบที่ใหญ่ที่สุดของโลก ถ้าตามข้อมูลในวิกิพีเดียก็คือมีคอลเลกชันมากกว่า 4.5 ล้านชิ้นทีเดียวค่ะ คนที่ชอบคือคนนี้มันตรา ที่นี่พิพิธภัณฑ์เขาให้เข้าชมฟรีนะคะ ในส่วนของนิทรรศการนะคะจะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อย่างตอนที่เอิงมาค่ะ เป็นนิทรรศการเกี่ยวกับไข่ ชื่อว่าไข่ฟาแบเช่ ไข่อันนี้เขามาจัดนิทรรศการนะคะ แต่ว่าต้องซื้อ ticket เข้าไปอ่ะ ซึ่งไข่ฟาเบเช่ค่ะ ถือว่าเป็นของขวัญล้ำค่าทำขึ้นมาเพื่อมอบให้กับเหล่าราชวงศ์ในรัสเซียนะคะ ด้วยเอกลักษณ์แล้วก็ความประณีตในการสร้างสรรค์ลวดลายให้วิจิตรบรรจงทำให้ไข่ฟาเบเช่เรียกได้ว่าเป็นอัญมณีชั้นสูงที่หาชมได้ยากค่ะ ว่ากันว่าไข่1ชิ้นนะคะ ใช้เวลาในการทำนานถึง 1 ปีเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากที่รัสเซียได้เกิดการปฏิวัติครั้งใหญ่ ก็ทำให้งานศิลปะของฟาเบเช่กระจัดกระจายไปอยู่หลากหลายพื้นที่ในยุโรปนะคะ บางชิ้นก็สูญหายไปอย่างน่าเสียดาย สรุปแล้วค่ะ ที่นี่เหมาะสำหรับคนที่สนใจด้านสถาปัตยกรรม มัณฑนศิลป์หรือว่าของเกี่ยวกับวัฒนธรรมต่างๆนะคะ ถ้าสมมติว่าชอบค่ะ มาที่นี่ถือว่าไม่เสียเที่ยวแน่นอน แล้วก็นี่นะคะที่ V&A ดีอีกอย่างคือมีสวนตรงกลางด้วยนะ เดี๋ยวเดินพาออกไปดู ว้าว อากาศดีมาก อากาศดีเนาะ คนที่นี่เขาชิลกันมากเลยนะคะ มานั่งแบบ ทำกิจกรรมนั่งชมวิวกินขนมอะไรอย่างเงี้ย สองคนนี้ก็มานั่งทำกิจกรรมเหมือนกัน <laughs> เอาละค่ะ จาก museum เราจะพาไป park นะคะ พาไป park ที่น่าจะใหญ่ที่สุดใน London ไฮพาร์คกว้างมาก ไป park กันค่ะ ไหนคะตรงไหนไฮพาร์ค
แล้วเลยก็ไปอีกอันหนึ่ง
แล้วตรงไหน You are here คือตรงนี้นะคะกำลังจะเข้าไปในไฮพาร์คไป โอ้โหกว้างเราจะเดินตรงไหนบ้างของไฮพาร์คเราอยู่ตรงไหนคะเดี๋ยวก่อนนะเราอยู่ you are here มุมนี้เลยเราอยู่มุมนี้เลยโอ้นี่ไงคาเฟ่คาเฟ่มีไอศครีมไหมต้องดูซิ
ไปแล้วไปไปไปเลย
เราจะไปตรงไหนกันบ้างคุณกว้าง
ไม่รู้เลยอ่ะไม่รู้เลยอ่ะ
เจาะยังไงตรงนี้มันเป็นแล้วตรงนี้มันก็เปิด
ไฮพาร์คได้1 นาทีแล้วก็เดินเข้าร้านขายขนมแล้วเราได้เลยมาคะ
ไอศครี
ไอศครีมชิลลิงชิลลิงไอศครีมมาแม่เจาะให้
ม
เรามาเดินเล่นใน park กันนะคะเขากว้างมากตรงนี้ก็เป็นสนามเขาทำอะไรกันคะมันตา
เล่นค่ะ
เล่นอะไรอ่ะ
วอลเลย์บอล
ดีจังเลยอ่ะเราเอาซื้อบอลมาเล่นกันไหมเดินกันนะคะ
มีขี่ม้าด้วยเอิงอ่ะ
ไหน วันนี้มีขี่ม้าด้วยจริงนี่คือเขาเรียนขี่ม้าเหรอกว้าง
นั่นเด็กเรียนเหรอว่าเช่าขี่
แล้วเขามีโค้ชสอนไปด้วยคุณกว้างบอกอากาศเย็นเหมือนกันแล้วก็เอิงเพิ่งบอกมันตานะคะว่าเอิงชอบอากาศที่นี่คืออากาศที่นี่ตอนนี้ประมาณ6 โมงเย็นประมาณสัก19 องศาก็เรียกว่าเป็นอากาศที่กำลังสบายๆคือตอนที่อยู่ Edinburgh ค่ะชอบสภาพแวดล้อมทุกอย่างเลยนะแต่เอิงว่าอากาศมันแบบ แอบหนาวไปอะสำหรับเอิงแต่มันตากับคุณกว้างนี่คือไม่หนาวนะคะหนูสบายๆใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ
โอเคชอบเลยใช่ไหมแต่ของเอิงอะเอิงรู้สึกว่าเอิงหนาวหนาวมากที่ Edinburgh คือกลับถึงห้องคือต้องแบบรีบอาบน้ำอุ่นนะคะแต่ว่าอากาศที่นี่ประมาณสัก19 องศาก็เรียกว่ากำลังสบายๆเพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าเกิดใครอยากจะมาเที่ยวอังกฤษอะค่ะอยากจะให้มาช่วงที่แบบมันไม่ใช่อากาศหน้าร้อนมากเพราะหน้าร้อนก็คือร้อนเหมือนกันเรามาเที่ยวทั้งทีก็อยากจะได้อากาศเย็นๆสบายๆมาช่วงเดือนนี้กำลังดีนะคะกำลังจะเข้า summer แต่ว่าเดือนหน้าก็จะเริ่มร้อนขึ้นละ นี่เป็น สระน้ำอยู่ในไฮพาร์คนะคะโอ้โหชอบจังเลยมีปั่นเป็ดด้วยนะโอ้ยมีเป็ดอีกแล้วว่ากว้างมากเลย วันนี้ค่ะจะมาคุยกันเรื่องผลไม้ก็คือทุเรียนนั่นเองทุเรียนถือว่าเป็นผลไม้ที่อร่อยนะคะกินแล้วว่าหยุดไม่ได้เพราะมันทั้งหวานทั้งหอมทั้งมันแต่ในขณะเดียวกันก็มีหลายคำถามที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับทุเรียนที่วันนี้เอิงจะมาเล่าให้ฟังอย่างเช่นทุเรียนเนี่ยห้ามกินกับเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์จริงไหมกินแล้วมันจะเป็นพิษจริงหรือเปล่าทุเรียนกินกับน้ำอัดลมไม่ได้จริงไหมแล้วก็ทุเรียนทำไมเวลาทานต้องทานคู่กับมังคุดด้วยหาคำตอบทั้งหมดนี้ได้เลยค่ะในช่วงนี้ Solve It เริ่มต้นคำถามแรกค่ะ ทุเรียนถ้ากินพร้อมกับเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์จะเป็นพิษจริงไหมคำตอบก็คือจริงค่ะ เพราะว่าในทุเรียนนะคะจะมีสารบางอย่างที่ไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ตัวหนึ่งที่อยู่ที่ตับทำให้การขับออกของแอลกอฮอล์เนี่ยช้าลง พอขับแอลกอฮอล์ช้าลง เรากินแอลกอฮอล์เข้าไปเยอะขึ้นขับออกช้าลง แอลกอฮอล์อาจจะคั่งอยู่ในร่างกายของเราจนถึงระดับที่เรียกว่าเป็นพิษก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อแรกสำคัญนะคะ คือทุเรียนอย่าทานพร้อมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 2 ทุเรียนเนี่ยเขาห้ามทานพร้อมๆกับน้ำอัดลมจริงไหมคำตอบก็คือจริงค่ะ ไม่ควรทานพร้อมกับน้ำอัดลมนะคะ เพราะว่าในเนื้อทุเรียนจะมีสารตัวหนึ่งนะคะ เป็นส่วนประกอบชื่อว่ากำมะถันหรือว่าซัลเฟอร์ ซัลเฟอร์เวลาเราทานเข้าไปจะทำให้ร่างกายเรารู้สึกว่ามันแน่นแน่นมากขึ้นผิดปกติ เพราะฉะนั้นเวลาที่ทานกับน้ำอัดลมค่ะ น้ำอัดลมมันมีแก๊สอยู่แล้วนะคะ ทานก็ยิ่งแน่น กินพร้อมกับทุเรียนยิ่งแน่นท้องเข้าไปใหญ่ แต่จริงๆไม่ใช่เฉพาะแค่น้ำอัดลมนะคะ ทุเรียนไม่ควรทานคู่กับอาหารที่เป็น high calorie อย่างเช่นแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ก็ถือเป็น high calorie เหมือนกัน หรือว่าของมันๆทอดๆ เพราะว่าถ้าเกิดกินคู่กันก็ยิ่งจะทำให้เกิดอาการแน่นมากขึ้น แน่นทั้งจากซัลเฟอร์ในทุเรียน แล้วก็แน่นทั้งจากอาหารที่เป็น high calorie ค่ะ ต่อมาค่ะ เวลาทานทุเรียนควรจะทานคู่กับมังคุดจริงไหม คนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าถ้าเกิดกินทุเรียนเนี่ยมีฤทธิ์ร้อน ควรจะทานคู่กับมังคุดที่มีฤทธิ์เย็นคำตอบก็คือจริงนะคะ แล้วก็อธิบายได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ด้วย เพราะอะไร เพราะว่าทุเรียนค่ะ เคยเป็นไหมคะ เวลาทานแล้วหยุดไม่อยู่อ่ะ ทานสักแบบ1ภูก็แล้ว2ภูอัพไป3ไป4 ทานเสร็จปุ๊บร่างกายเราจะรู้สึกร้อน สาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่าในทุเรียนค่ะ นอกจากจะมีน้ำตาลสูงแล้ว ยังมีไขมันอยู่เยอะด้วยค่ะ มีกรดไขมันอยู่ มี essential oil อยู่เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทานไขมันกับน้ำตาลเข้าไปเยอะๆ ร่างกายจะเกิดการสันดาปหรือว่าการเผาผลาญเป็นพลังงานเยอะขึ้นตามไปด้วย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาทานทุเรียนคุณถึงรู้สึกแบบร้อนๆ ตัวร้อนๆ เหมือนตัวรุมๆจะเป็นไข้ ก็เพราะว่าเกิดการสันดาปกรดไขมันเหล่านี้ค่ะ แต่ว่าในมังคุดเนี่ยมีสาร antioxidant อยู่สูง ซึ่ง antioxidant ในมังคุดจะไปช่วยลดการสันดาปที่เกิดจากการทานทุเรียนที่ทำให้เกิดอนุมูลอิสระ ก็เลยทำให้พิษจากทุเรียนเนี่ยลดลงค่ะ ก็เลยเป็นที่มาค่ะที่เขาบอกว่าเวลาที่ทานทุเรียนควรจะทานคู่กับมังคุดนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งคำถามค่ะที่หลายคนบอกว่าหุยกินทุเรียนแล้วว่านอกจากจะอืดท้องแน่นท้องแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่เป็นคือเวลาที่กินเยอะๆจะเกิดแผลในปากหรือว่าแผลร้อนใน ทุเรียนเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดแผลร้อนในจริงไหมคำตอบก็คือเป็นไปได้นะคะ จาก 2 เหตุผล เหตุผลแรกก็คือใน ทุเรียนอย่างที่เอิงเล่าไปค่ะ กรดไขมันเยอะ น้ำตาลเยอะ เวลาที่กินเข้าไปจะเกิดการสันดาปเยอะ เกิดอนุมูลอิสระเยอะ ก็จะไปรบกวนสมดุลจุลินทรีย์ในร่างกาย ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งค่ะ เวลาที่ทานทุเรียนแล้วทำให้เกิดแผลในช่องปากก็คือ ในทุเรียนเนี่ยมีน้ำตาลเยอะค่ะ เวลาที่เราทานอาหารที่มีน้ำตาลเยอะๆ จริงๆไม่ใช่แค่ทุเรียนนะ ลำไยก็เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะน้ำตาลสูง เวลาที่เรากินเข้าไปน้ำตาลสูงๆมันจะไปกดภูมิคุ้มกันของเราลงเวลาที่ร่างกายของเราโดนกดภูมิคุ้มกันลง สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ในปากของเราเนี่ยจะมีสมดุลของจุลินทรีย์นะคะ normal flora จุลินทรีย์ที่ดีกับไม่ดีจะอยู่ด้วยกันในระดับที่สมดุลคือไม่ทำให้เกิดโรค แต่พอภูมิคุ้มกันร่างกายของเราลดต่ำลง ตัวจุลินทรีย์ที่ไม่ดีมันจะ overgrowth หรือว่าเพิ่มจำนวนมากขึ้นทำให้เกิดโรคก็คือแผลในช่องปากนั่นเองค่ะ
Soap It by Soap.
สวัสดีค่ะ พี่จอยค่ะ อายุ 49 ปี เป็นพนักงานบัญชีอยู่บริษัทโซฟกรุ๊ปค่ะ พี่ทำงานตั้งแต่เรียนจบเลยจนตอนนี้ทำงานมาเกือบจะ 30 ปีแล้วค่ะ ไม่เคยคิดถึงวัยทองเลยเพราะพี่ทำงานหนักมาตลอด จนตอนนี้พี่หมดประจำเดือนหมอบอกว่าถ้าครบปีก็คือเข้าสู่วัยทองเต็มรูปแบบแล้ว หนึ่งเลยนะผิวพรรณที่บ้านอ่ะส่วนใหญ่ผิวดีแล้วพี่ก็ว่าผิวพี่อ่ะดีปกติแต่ก่อนพี่ก็ไม่ค่อยทาผิวไม่ค่อยสนใจเลยปล่อยปละละเลยอ่ะแต่ตอนนี้พี่ก็ทาครีมตลอดเลยแต่พี่ก็ยังรู้สึกว่าผิวพี่อ่ะแห้งแล้วก็เป็นขุยง่ายแล้วก็อารมณ์แต่ก่อนพี่ทำงานพี่ก็รู้สึกหงุดหงิดพี่ก็เข้าใจว่าไอ้ที่หงุดหงิดอ่ะเกี่ยวกับงานที่มันเยอะขึ้นแล้วก็บริษัทเปลี่ยนระบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เข้าใจว่าคงจะแบบพี่เครียดกับงานแล้วก็พี่มีความรู้สึกว่าพี่นอนหลับไม่ค่อยสนิท เหมือนเส้นผมบังภูเขาอ่ะก็คือพี่ทำอยู่บริษัทโซฟกรุ๊ปแท้ๆแล้วบริษัทก็มีวิตามินเกี่ยวกับสตรีแล้วพี่จอยลองกินไอ้นี่ไหมเฟอร์ติพี่ไม่คิดว่ามันจะเกี่ยวกับพี่ไงพี่ก็กินใจหนึ่งคิดเลยแล้วว่าพี่ได้ยินเซลล์คุยบอกว่าเฮ้ยลูกค้ากินบอกว่าดีรู้สึกสดชื่นพี่ก็คิดในใจจริงเหรอวะ ก็พอกินจริงเนี่ยพี่รู้สึกเลยว่าพี่ไม่เหนื่อยพี่กินก่อนนอนไงแล้วพอพี่ตื่นขึ้นมาพี่มีความรู้สึกเหมือนเรานอนเต็มอิ่มเราไม่เหนื่อยเราสดชื่นเรากระปรี้กระเปร่าอะไรอย่างเงี้ยสมาธิการทำงานตอนนี้รู้สึกว่ามันมีสมาธิด้วยการที่พี่นอนเต็มอิ่มด้วยมีความรู้สึกว่าพี่จดจ่อกับงานแล้วพี่คิดงานได้ดีขึ้นเพื่อนๆก็ทักบอกเฮ้ยพี่จอยอารมณ์ดีทำไมแบบวันนี้แบบดูไม่ฉุนเฉียวอารมณ์ไม่ค่อยหงุดหงิดก็เลยมันน่าจะเกี่ยวกับวิตามินที่พี่กินนะเนี่ยน้องๆในออฟฟิศก็น่าจะยืนยันพี่ได้มั้งว่าพี่อารมณ์ดีขึ้น
ใครที่สนใจก็สามารถทักไลน์มาปรึกษาได้ที่ Line @soapgroup ค่ะ
วันนี้เราพามาเที่ยวที่ไหนคะ
Borough Market
Borough Market โห นี่คือคิวเหรอเนี่ย อือหือ
ดีมาก
super good เป็นฟองดูสตรอเบอรี่นะคะ
นี่คือความสุขของชีวิตค่ะ